หลายคนน่าจะเห็นข้อความนี้แล้วนะครับ จากผู้พัฒนาเกม The Spike นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแปลให้ฟังว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะ หลายคนทักมาบอกกันเต็มเลยนะครับว่าแบบเอ้ยพี่ครับมีข้อความใหม่มา จากผู้พัฒนาเนี่ยเกมจะปิดตัวหรือเปล่านะครับ อ่านให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้จะมาอ่านให้ฟังนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ค่อยว่างทำคลิปนะ ต้องขออภัยจริงๆนะ อันนี้ขอพูดก่อนนะครับ แต่ว่าวันนี้มันเห็นมันค่อนข้างสำคัญมาก เป็นข้อความที่แบบค่อนข้างยาวแล้วผมก็พยายามสละเวลาว่างมา อ่านข้อความตรงนี้เพราะมันสั้นนะนิดเดียวไม่ได้มีอะไรก็มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับเขาบอกว่า hello นะครับ สวัสดีนะครับเขามาจากเขานี่คือโอซิกนะครับ น่าจะเป็นชื่อเขานะ มาจากสตูดิโอ sanghyeon นะครับผมต้องขอบอกก่อนว่าสตูดิโอ sanghyeon เนี่ยเป็นเจ้าของเกม The Spike นะครับ เป็นผู้พัฒนาเกม The Spike นะครับผมนะ แล้วเขาก็บอกว่า I hope to talk เขาบอกว่ามีเรื่องสำคัญมากๆนะครับ จะพูดในวันนี้ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเขาขอพูดใน เรื่องที่ผ่านมาก่อนแล้วกันนะครับเป็นเรื่องอดีตก่อนนะครับ เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เขาอยู่ม.3 นะครับ เขาเนี่ยตกหลุมรัก volleyball มากนะครับ เขาเล่น volleyball เนี่ยทุกวันเลยนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เขาอยู่ชั้นม.5 เนี่ยนะครับ เอ๊ะม.3 ม.4 ม.5 ประมาณม.5 เนี่ยเขาเนี่ยสนใจนะครับที่จะพัฒนาเกม volleyball นะครับ แบบอยู่ดีก็มีแรงบันดาลใจในการที่จะสร้างเกม volleyball ขึ้นมา แล้วเขาก็ได้รวมตัวกับเพื่อนนะครับ ชื่อแจโฮนะครับ ได้สร้างเกมThe Spike ขึ้นมานะ ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ตอนที่เขาเนี่ยอยู่ มัธยม2นะครับมัธยม12น่าจะประมาณม.6 เนาะ ก็คือปี16เนี่ยประมาณม.6 นั่นแหละนะครับเขาได้เซ็นสัญญานะครับกับผู้จัดจำหน่ายเกมชื่อ Daily Soft นะครับเพื่อที่จะจัดจำหน่ายเกมลงสู่ตลาดมือถือแล้วก็ PC ด้วย เอาจริง PC เนี่ยจะไม่ได้อะไรมากนะครับ คือ PC เนี่ยเขาลงใน Steam อยู่แล้วใช่ปะแต่ว่าในมือถือเนี่ยคือ Daily Soft เป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับ คือไม่ใช่ sanghyeon แบบจัดจำหน่ายโดยตรงนะ คือ Daily Soft เนี่ยจัดจำหน่ายโดยตรงเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาเกมเนี่ยลงสู่ตลาดนะในเวอร์ชันมือถือเนาะ แล้วเขาก็พอเขาเนี่ยได้ port เกมตัวเองลงในเวอร์ชัน mobile เนี่ยเขาก็ได้เห็นว่าแบบ หลายๆคนเนี่ยได้เล่นเกมเขาแล้วก็สนุกมากนะครับ แล้วเขาก็แบบมีความสุขมากๆเลยที่ได้เห็นคนอื่นเนี่ยมาเล่นเกมเขาแล้วแบบรู้สึกสนุกนะครับผม แล้วก็ เขาบอกว่าปัญหาส่วนใหญ่เลยในการพัฒนาเกมก็คือการบริการเกมให้แบบมันมีเสถียรภาพนะครับ แล้วก็แบบตอนนั้นมันติดปัญหามากมาย ซึ่งตอนนั้นแบบผมเห็นอยู่ปัญหาของเกม The Spike คือเวอร์ชัน iOS เว้ยแม่งมีปัญหาเยอะมาก แล้วก็มีบั๊กอะไรมากมายนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาในการพัฒนาเกมของเขามากนะ แล้วก็หลังจากที่เขาเจอเหตุการณ์ที่ต้องไปเกณฑ์ทหารนี่คือสิ่งที่ทำให้เกมเนี่ยพัฒนาช้ามากๆครับคือ เจ้าของเกมเนี่ยติดเกณฑ์ทหารครับผมคือเกาหลีเนี่ยจะมีการเกณฑ์ทหารหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ คือมันจะมีการเกณฑ์ทหารถ้าแบบใครไม่อยากเกณฑ์ทหารอ่ะก็คือจะต้องไป เป็นดาราเกาหลีไปเป็นนักแสดงไปเป็นนักร้องนะครับไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเนี่ย บุคคลเหล่านี้จะไม่ได้เกณฑ์ทหารแต่ว่าเขาเนี่ยต้องไปเกณฑ์ทหารนะครับผม ทำให้เขาเนี่ย ไม่มีอินเทอร์เน็ตไงไม่ได้ มารู้เลยนะครับว่าแบบเอ้ยผู้เล่นของเขาเนี่ย มีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับหรือว่าแบบเล่นไปแล้วเนี่ยมี feedback กลับมายังไงบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะแบบว่า เวลาที่เขามีอินเทอร์เน็ตนะครับ ตอนในระหว่างที่เขาเกณฑ์ทหารอยู่อ่ะเขาจะมานั่งอ่านชุมชนนะครับก็คือ Reddit Discord อะไรเงี้ยอยู่ตลอดนะครับว่าแบบเฮ้ย ผู้เล่นนะครับ user ที่เล่นเกมเราเนี่ยเขาที่เล่นเกมเขาอ่ะเขาต้องการอะไรบ้างนะครับแล้วเขาอ่ะก็จะจดไอ้สิ่งนั้นอ่ะเอาไว้ในไดอารี่ทุกคืนเลยนะครับผม เพื่อที่แบบว่าพอเขาออกจากการเกณฑ์ทหารแล้วอ่ะเขาจะมาพัฒนาเกมนี้ต่อนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าหลังจากที่เขาเนี่ยปลดจากการเป็นทหารแล้วอ่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ทำการปฏิเสธนะครับค่าย Dailysoft นะครับเพื่อพัฒนาเกม volleyball ใหม่นะคือเขาน่าจะแบบว่าDailysoft เนี่ยน่าจะแบบว่า มี เขาเรียกอะไรนะ มี plan อะว่าจะทำเกมใหม่หรือเปล่านะในเกมแนว volleyball ใหม่นะครับแต่ว่าคือ เจ้าของเกมนะครับเขาก็ปฏิเสธ ที่จะพัฒนาใหม่เอาจริงๆแล้วอะผมอยากให้มีการพัฒนาเกมใหม่มากเหมือนกันแต่ว่าคือเกมเนี้ยที่ผมเกม The Spike อะมันก็ดีอยู่แล้วนะผมก็ชอบเหมือนกันคือผมก็ไม่อยากให้มันเปลี่ยนไปหรอกไม่อยากให้ไปทำเกมใหม่หรอกคือพัฒนาเกมนี้ให้มันดีก่อนดีกว่า นะครับอันนี้สำหรับตัวผมนะหลายคนก็อาจจะอยากเล่นเกม volleyball ใหม่แต่ว่าส่วนตัวแล้วอะผมก็ชอบ The Spike เหมือนกันเนาะ คือเขาก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าแบบเขาจะ อัปเดตล่าสุดที่เขาจะอัปเดตเนี่ยก็คือแบบ ที่จะมอบประสบการณ์เนี่ยที่ยอดเยี่ยมให้กับผู้เล่นได้นะ แล้วเขาบอกว่าสตูดิโอ sanghyeon เนี่ยก็หวังว่าจะ พัฒนาแล้วก็อัปเดต ให้มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ผมพยายาม จับใจความแบบรวบๆนะอาจจะอ่านติดขัดนิดนึงเพราะภาษาอังกฤษมันก็อ่านค่อนข้างยากผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เวลาผ่านไป ผ่านไปผ่านไปผ่านไปนะครับในเดือนเมษาวันที่6นะครับปีนี้แหละนะครับ สัญญาฉบับแรกของ Dailisoft นะครับในความร่วมมือของเขา2คนเนี่ยสตูดิโอ sanghyeon กับ Dailisoft เนี่ยก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับผมในขณะนี้นะครับเขาบอกว่าเขากำลังทำการแบบว่า ถ่ายโอนเกมอะนะครับ ลิขสิทธิ์จาก Dailisoft อะเข้ามา ผู้เข้ามาให้ บริการโดย sanghyeon นะครับผมคือตอนนี้บริการอ่ะมันเปิดบริการโดย Daily Soft อยู่แต่ตอนนี้กำลังทำเรื่องถ่ายโอนให้sanghyeon เนี่ยเป็นผู้ดูแลนะครับอะไรประมาณนั้นก็คือเจ้าของเกมนะครับเป็นผู้ดูแลต่อ เขาบอกว่า เขาเนี่ยจะไม่ละทิ้งความพยายามแล้วก็ คือเขาจะพยายามแบบว่าทำให้ได้เร็วที่สุดอะพยายามไม่ให้เวลาของพวกเราอะก็คือคนเล่นนะครับเสียเวลานะครับแบบไม่ให้รอนานมากเกินไปนะครับจะพยายามทำให้ไวที่สุดนะครับเพื่อที่จะแบบว่าเอามา เขาเรียกนะมาอยู่ภายใต้การดูแลของsanghyeon ให้ได้ไวที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้แบบว่าผู้เล่นนะครับต้องรอนานเกินไปนะ เขาบอกว่าเขาจะทำเต็มที่เลยนะครับเพื่อที่จะแบบว่า ถ่ายโอนเกมมาอยู่ในลิขสิทธิ์ของsanghyeon เหมือนเดิมนะฮะ เขาบอกว่าเขาหวังมากเขาหวังว่าอนาคตเนี่ยนะครับเกม The Spike เนี่ยจะยิ่งใหญ่ นะครับ แล้วเขาก็ขอบคุณนะครับแบบ จากใจเลยนะคะ ขอบคุณจากใจต่อผู้เล่นนะครับที่เพลิดเพลินกับเกม The Spike นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าการแสดงความคิดเห็นของผู้เล่นเนี่ยมีความสำคัญในการพัฒนาเกมไปในทางที่ดีนะครับ ก็ต้อง ถ้าใครที่แบบว่ามี feedback อะไรก็สามารถไปบอกเขาได้นะเขาก็จะจดเอาไว้นะครับอย่างที่เขาบอกเมื่อกี้แหละ เขาบอกว่าพวกเราsanghyeon เนี่ยกำลังลงทุนผลกำไรส่วนใหญ่จากเกม The Spike นะครับกลับไปเพื่อพัฒนาบำรุงเกม The Spike ให้มีเนื้อหามากมายนะครับ ก็คือตอนนี้เขากำลัง เขาเรียกนะคือถ้าเขาได้ลิขสิทธิ์คืนแล้วเนี่ยเขาก็จะพยายามเริ่มมาพัฒนาเนื้อหาให้มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขามีกิจกรรม ที่กำลังพัฒนาอยู่ก็พวกแบบว่า กิจกรรมออฟไลน์นะครับเช่นทัวร์นาเมนต์ PVP ออฟไลน์ แล้วก็มีการอาจจะแบบว่าเพิ่มฟังก์ชันที่แบบให้ผู้เล่นนะครับได้พูดคุยกับผู้พัฒนาด้วย ซึ่งเขาเนี่ยจะรับฟังปัญหาทุกอย่างเลยนะครับเพื่อเอามาพัฒนาต่อนะ แล้วก็เขาหวังว่าสตูดิโอนะครับ เขาบอกว่าเราหวังอย่างยิ่งที่เขา <laughs> เขียนลิ้นพันหมดแล้ว เราหวังอย่างยิ่งนะครับ ว่าสตูดิโอsanghyeon เนี่ยนะครับจะเป็น สตูดิโอที่รับฟังผู้เล่นนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับ user ผู้เล่นนะครับก็คือพวกเราเนี่ยแหละไปด้วยกันพร้อมๆกันนะครับก็คือแบบเขาพัฒนาเกมมาปุ๊บเราเล่นไปเรา feedback ไปเขาพัฒนาต่ออะไรประมาณนี้ก็คือหมายถึงว่าเราแบบเรากับผู้พัฒนาเนี่ยพัฒนาเกมเนี้ยแล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันกับเกม The Spike นะครับอะไรประมาณนั้นมั้ง ตอนนี้เนื่องจากสัญญาของ Daily Soft นะครับกับsanghyeon เนี่ยยังอยู่ในช่วงของ ยัง เขาเรียกนะ ยังไม่ลงรอยกันก็คือ ตอนนี้เขาน่าจะไม่ต่ออายุแล้วแหละเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะไม่ต่ออายุกับ Daily Soft แล้วนะครับ แล้วเขาก็วางแผนนะครับ ที่จะแบบว่าเผย เขาเรียกนะ แผนที่เขาพัฒนาเนี่ยจะมีการเผยแพร่นะครับ ในเดือนมกราคมนะ ซึ่งจะถูกเลื่อนออกไปก่อนนะครับ ที่เขาบอกว่าจะมีการพัฒนาในเดือนมกราเนี่ยจะถูกเลื่อนออกไปก่อนนะครับ แล้วเขาบอกว่าบริษัท sanghyeon เนี่ยนะครับกำลังพยายามอย่างดีที่สุดแล้วนะครับ ที่จะบริการเกมของเราโดยที่ไม่มีปัญหาใดๆนะ จบประมาณนี้มั้งนะครับ ก็คือข้อความจาก Daily Soft เนี่ยผมอาจจะอ่านแล้วมันงงๆหน่อยปะหรือถ้าใครอ่านเข้าใจก็ดีแล้วนะครับ แต่ผมอ่านภาษาอังกฤษแบบติดๆขัดๆนิดนึงไม่ค่อยเก่งนะ แต่อ่านได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วกู <laughs> นะครับ ก็คือจับใจความได้ก็คือค่าย sanghyeon เนี่ยหมดสัญญากับ Daily Soft แล้วนะครับ แล้วตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ถ่ายโอนลิขสิทธิ์นะครับ ให้กับ sanghyeon โดยตรงก็คือแบบว่าตอนนี้กำลัง ถ่ายโอนเกมนะครับ หรือแบบเขาเรียกนะสิทธิในการพัฒนาเกมให้กับ sanghyeon อยู่นะครับ ก็คืออาจจะอยู่ในช่วงที่แบบยังมีปัญหาอยู่แหละนะยังไม่สามารถแก้ไขได้ละมั้ง แต่ว่า ยังไงก็แก้ไขได้อยู่แล้วแหละนะครับ มันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ แต่ตอนนี้คือน่าจะหมดสัญญาแล้วนะสำหรับ Daily Soft แล้วก็ sanghyeon นะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมคิดว่ามีแผนไหมว่าในอนาคตเนี่ยในเวอร์ชัน PC อาจจะมีการอัปเดตตามในเวอร์ชัน mobile ด้วย น่าสนใจมากเพราะว่าตอนนี้ Daily Soft อะไม่ได้ถือลิขสิทธิ์แล้วไง ไม่ได้เป็น partner กันแล้วนะครับ ก็ทำให้ sanghyeon เนี่ยอาจจะมีอิสระในการอัปเดตมากขึ้นหรือเปล่า ก็รอติดตามนะครับผมอาจจะงงๆนิดนึงนะ ผมอาจจะพูดงงๆนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยเก่งอังกฤษมากนะครับ แต่วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับ See you again goodbye ครับผม ไม่ต้องตกใจไปเกมไม่ปิดตัวแน่นอน